โอ้ย
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 18 มกราคม 2567 พันตำรวจโทจิระพันธุ์ รุจิระกุล รองผู้กำกับการ 6 ทางหลวงอุบลราชธานี แถลงข่าวจับกุมนายจันทาหรือเซียง เหล่าสิงห์ อายุ 36 ปี และนางสาวชนทิชา สาสุนันท์ อายุ 30 ปี สองสามีภรรยาชาวจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 64,041 เม็ด ซุกซ่อนอยู่ภายในรถยนต์โตโยต้าวีโก้สีบรอนซ์เทา หมายเลขทะเบียน 3 กไก่ทพเท่า 1200 กรุงเทพ บริเวณกิโลเมตรที่ 35 ทางหลวงหมายเลข 231 ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองอุบลราชธานีทั้งนี้สืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงอุบลราชธานีได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบนำยาบ้าจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยผ่านจังหวัดอำนาจเจริญเข้าจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ประสานขอกำลังสนับสนุนจากชุดสืบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีวางแผนดักซุ่มตามเส้นทางถนนชยางกูลขาเข้าและถนนเลี่ยงเมือง 231 ตะวันออกเลี่ยงเมืองต่อมารถวิทยุสายตรวจพบรถยนต์โตโยต้าวีโก้สีบรอนซ์เทาหมายเลขทะเบียน 3 กไก่ทพเท่า 1200 กรุงเทพขับสวนบริเวณแยกโนนหงทองตำบลไร่น้อยลักษณะมีพิรุธจึงได้เลี้ยวรถตามพร้อมทั้งเปิดสัญญาณไฟไซเรนให้หยุดรถนายจันทาไม่ได้ขัดขืนนำรถเข้าจอดข้างทางแล้วรีบออกมาจากรถนำเงินมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ100 บาทเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแต่เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจรถจนพบว่ามียาบ้าจำนวน 64,041 เม็ดถูกซุกซ่อนในกระสอบปุ๋ยซ้อนทับด้วยถุงดำอยู่ใต้ที่นั่งด้านหน้าซ้ายเมื่อแกะออกดูพบยาบ้าถูกห่อด้วยกระดาษไขรวมกัน 10 ก้อนเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายจันทาพร้อมภรรยามาตรวจสอบขยายผลที่สถานีตำรวจทางหลวง 4 กองกำกับการ 6 กองบังคับการตำรวจทางหลวงระหว่างทางนางสาวชนทิชาได้พยายามเสนอให้สินบนเจ้าที่ตำรวจอีก 50,000 บาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัวโดยอ้างว่าลูกยังเล็กสอบถามนายจันทาเปิดเผยว่าก่อนหน้าตนเองมีอาชีพรับจ้างตัดไม้ยูคาต่อมาถูกนายตามเพื่อนเก่าชักชวนให้มาขนยาบ้าไปวางตามจุดต่างๆให้ค่าจ้าง 10,000 ถึง 20,000 บาทต่อครั้งในช่วงแรกนายจันทาอ้างว่าเพิ่งทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่จากแนวทางการสืบสวนทราบว่านายจันทาเป็นหนึ่งในเครือข่ายยาเสพติดจากประเทศพม่า ลาว มีการนำยาเสพติดไปวางตามจุดต่างๆมาอย่างต่อเนื่องจนนายจันทาจำนนด้วยหลักฐานจึงยอมรับสารภาพว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 ที่รับทำก่อนถูกจับกุมไปรับงานจากนายทุนชาวไทยใกล้เคียงป้อมตำรวจแยกหลักชัยอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ จากนั้นนำไปวางให้ลูกค้าในอำเภอม่วง 30 และตระการพืชผลประมาณ 24,000 เมตร และมุ่งหน้าอำเภอวารินชำราบ แต่ถูกเจ้าที่จับกุมตัวก่อน พันตำรวจโทจิรพันธ์เปิดเผยว่าต้องชื่นชมผู้ใต้บังคับบัญชาที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อตรง ไม่เห็นแก่เงินสินบนที่ทางผู้ต้องหาเสนอให้ และด้วยประสบการณ์การทำงานทำให้เห็นความผิดปกติของรถผู้ต้องหาที่ดัดแปลงไฟท้าย ไม่ให้ติดเวลากลางคืน เพื่อสะดวกแก่การหลบหนี